โดรนเลย อ๋อป้อมปืนใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
อยู่ข้างบน
ข้างบนบนหัว
เนี่ย พังครับพังพังพัง เฮ้ยคนหน้าผมโอ้โหเชี่ยโอ้
ข้างบนเหรอ
ใช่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 ข้างบนเลยครับ
อ่ะเราดักข้างล่างไหมหรือไงดี
ดักได้ครับดักได้ดักได้ แต่ถ้าผมออกไปผมน่าจะมันน่าจะมีอะมันอยู่บนนี้เลยอะ
เฮ้ยมันมาสไลด์ลงมาสไลด์มา
เดี๋ยวรอ
ลงได้
เฮ้ย
สอง
โอเคสวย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 ผมโลนะขอปั๊มแบบ
โอเค ปั๊มเลย
อยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยผมอยู่คนละที่
ผมเลือดเต็ม
อยู่ตรงผมเลยครับ
กับพี่
ในห้อง
อยู่ข้างบน
ผมต้องปีนบันไดขึ้นไปใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ปล่อยแม่งไอ้เหี้ยนี่ โบร
ได้ปะยังพี่จะได้ต้องการโอ
ตายแล้วตัวหนึ่ง
มีสองคนอะที่ผมเห็นอะ
เค